แต่งเมื่อใดคะ
หลอกหลอกน้องขึ้นมา
อ่ะต่อไปนี้เราจะถามแล้วนะครับ
อืม
มาเราจะถาม
สัมภาษณ์ว่า
วันนี้
อืม
อุ้ย
โอ้โห
คำล่ามแล้วป่ะ
โมโหเลย อืม
วันนี้ ทุกครั้งที่พี่เคซี่มานะฮะ แล้วขิมากับลูกเราเนี่ย
อืม
ยืนทะเลาะทะเลอยู่เนี่ย เมื่อยกับเมื่อย
หน่อยสามโต
แต่ว่าวันนี้แปลกนะฮะพี่เคซี่มาอีกกับคนหนึ่งนะฮะ ก็มี FC หลายคนสงสัยว่านี่คือใครเป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็นน้องเป็นพี่หรือเปล่า
เรานะคะสองคนนะคะสถานะก็คือ เป็นคนในครอบครัวนะคะ
อืมอืม
มันผ่านจุดคำว่าแฟนมาแล้วนะคะ
เอาคือเกาหัว
คำตัวเดียวกัน
<laughs> มันผ่านคำว่าแฟนมามากแล้วนะคะมัน7 ปีแล้วนะคะ
โอ้ 7 ปี
โอ
7 ปีแล้วมันผ่านทุกเรื่องราวจริงๆนะคะเปิดเผยที่นี่
้
อืม
ที่เดียวนะคะตอนนี้เป็นคนในครอบครัวนะคะ
นั่น
อืม
สามารถบอกได้ว่าเป็นคนในครอบครัวนะคะ
อื
เขาก็เป็นผู้ชายเนาะ
ม อ่าอ่า
สมมติว่าปีเป็ดเอาหนูจะพูดว่าปีแรกเนาะ7 ปีที่รู้จักกันเนาะเรารู้จักกัน2015นะมันก็
อืม อืม
7 ปีแล้วนะคะ
2014
2014นะคะรู้จัก 2014ผู้ชายคนนี้เขาเป็นทหารอยู่ค่ายเปรม
อ๋อ อืม
หนูก็เข้าไปหาผู้ชายทหารอย่างนี้แหละค่ะ นะหนูเข้าไปหาผู้ชาย
อืม
ก็คือไปหาผู้ชายคนหนึ่ง
ทหาร ไปหาผู้ชายเยอะแยะ
อืม
ค่ะเราไม่ได้โฟกัสที่ใคร
อืม
อ่า
แล้วทีนี้เข้าไปก็เลยแบบว่าถูกน่ารักเขาน่ารักแล้วที่รู้จักเขาก็เพราะว่าเพื่อนนะเขาทักให้หนูขับรถไปเพื่อนเขาจะแซวให้ก็เลยแบบว่ารู้จักกันแซวให้หนูก็แอบอายเอาไปมาก็ไม่อายอะไรอย่าง
อืม
อันไหนแอปไอให้ดูหน่อยได้ไหม
เงี้ยนะคะ แอบอาย
เออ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 
แอบอายนะคะก็เลยรู้จักกันนะคะก็เลยมีความสัมพันธ์กันแบบว่ารักกันเนาะปีหนึ่งปีสองปีที่สามก็เลิกลาหนูจะพูดให้ฟังมันเป็นสัจธรรมนำ
อืม
อืม
ชีวิตเนาะ
อืม
ปีที่สามก็เลิกลามันก็เหมือนกันนะแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าใช่หนูอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงแต่ผู้หญิงผู้ชายอาจจะมีลูกเนาะคะแต่ว่าเราจะไม่พูดถึงตรงนั้นแล้วพูดถึงว่า มันความสัมพันธ์มันก็มีเข้ามามีรักมีออกไปนะคะแล้วก็ปีที่สามก็แบบทะเลาะกันเลิกลากันเนาะปีที่สี่ปีห้าเราไม่ได้ติดต่อกันนะคะ
อืม อืม
เพราะว่าเขาก็เหมือนแบบว่าเราก็เอาแล้วแต่ก็ถือว่ามันก็เราก็ทำใจนะเขารู้อีกทีว่าเขาไปบวชนะคะ
2 ปี
อืม
ปีที่สี่ปีห้าเขาไปบวชนะคะสายธรรมยุทธ์นะคะ2 ปีธรรมยุทธ์ก็หมายความว่า
เดิน
ชั้นเขาคาบเดียวมันบ่
ธุดงค์
ครับธุดงค์ครับสายธุดงค์ครับ
คือธรรมยุทธ์ธุดงค์นะคะเป็นธรรมยุทธ์
ธุดงค์ไกลธุดงค์กัน
แล้วไม่ได้ติดต่อกันนะคะ 2 ปีนะคะ
อ่า ไปทางเหนือ
พอจะเข้าไปปีที่สองนะคะก็มีโทรศัพท์เข้ามาเนาะ
เหนือสวัสดิ์
อืม
ก็คือมันก็โทรมาถามว่าสบายดีไหม
อืม
ไอ้เราก็ ดีใจมากๆเนาะเราก็แบบว่า
อืม
อืม
เหมือนแบบว่าก็คิดถึงอยู่แต่ว่ารู้ว่าบทเราก็ไม่ได้ไปอะไรยังไงเนาะแต่บวชแล้วทีนี้
อื ม
โทรเข้ามาก็เลยได้ไปสร้างบุญสร้างบารมีด้วยกันเนาะโดยแม่ของเคซี่ก็ไปถึงก็ไปแบบบริสุทธิ์เด้
อืม
ไม่ใช่ว่าไปแบบว่าทำให้แบบว่าไปหลอกคนศึกไม่ใช่นะคะ นะคะสึกจากนั้นก็สึกมาเสร็จแล้วว่าจะเอาลูกเอาเมียนะคะก็คือว่าแต่เขาก็มีแฟนผู้หญิงนะเขามีแฟนผู้หญิงนะตั้งแต่ปีที่3ที่4ที่รู้จักกันนะเขาก็มีแฟนผู้หญิงเด้เขามีแฟนผู้หญิง2-3 คนก็คุยกันนะคุยกันสไตล์แบบว่าเป็นใจเป็นพี่สาวเป็นอะไรก็สานะไม่รู้อะไรอย่างนี้นะคะแล้วทีนี้นะคะก็ได้มาคบกันเหมือนเดิมเนาะก็คือคุยกันนะคบ
เปิดใจเลย
อืม
กันตอนนี้ก็คือว่า หนูก็อยู่ด้วยกันแต่สถานะคือมันก็เป็นเหมือนคนในครอบครัวนะคะแล้วทีนี้นะคะไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเนาะถ้าเกิดว่าเขามีโอกาสแบบว่ามีครอบครัวเป็นผู้หญิงมีอะไรเราก็ยินดีกับเขาในฐานะที่เราก็เป็นแบบนี้เราเข้าใจมันผ่านอะไรมาหลายอย่างแล้วทีนี้นะเพราะเราก็มาทางนี้ด้วยอย่างนี้นะแต่ความรู้สึกว่าทำรู้สึกว่าน้อยใจไหมมันก็มีลึกๆเนาะแต่ว่ามันก็บอกกันมันก็เป็น
อืม
step ถ้าไม่บอกกันเลยมันรู้สึกว่ามันจะรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างนี้ถ้ามีอะไรเข้ามาก็ต้องบอกกันนะคะมันจะเป็นความรู้สึกที่แบบว่าดีมากกว่าไปรู้ที่หลังเนาะอะไรประมาณนั้นนะคะหนูไม่รู้ว่าวันไหนเราจะเดินทางเป็นเส้นขนานเราไม่รู้ว่าวันไหนนะคะแต่วันนี้เราอยู่ด้วยกันเราก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเหมือนนี่ค่ะ
อืม ครับ อืม ใช่
โอกาสต่างๆใช่อยู่หนูก็จะเป็นคนอารมณ์ที่ร้อนๆนิดนึงเนาะเวลานั้นคนทุกคนไม่ค่อยได้เห็นนะคะ
อืม
นี่แหละก็เลยความสัมพันธ์ก็เลยเป็นมาแบบนี้7 ปีแล้ว7 ปีไม่อาถรรพ์ใช่ไหมคะปีที่8ก็คือ
อืม
แต่วันนี้ถ้าจะให้แบบหอมโชว์ได้ไหมหอมโชว์
พูดดีมากเลย
ได้ไหม
หนูอายเป็นผู้หญิงอ่ะแสแตนอ่ะปีโป้จะให้หอมโชว์ได้ไงปีโป้ จะให้หอมใครโชว์นี่
อ้าว โน่น
หนึ่งสองสาม
โน่น
อ้าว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 
มองเลยมองเหล่เลย
งงอะไรเนี่ย
เหล่เลย
ให้หอมใคร
แม่
ให้หอมปีโป้เหรอ
อืม
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อืมอืม
หันหลังให้เลยหันหลังให้เลย ไม่อยากเห็นเลยบอกเลย
เอาไปนี้เอาไปนี้ทำไง
เออไม่เหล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 ่
เออพี่โป้ก็ได้เนาะเนาะเนาะอืมอืมอืม
อันนี้
อิจฉาอิจฉา อิจฉา
สลีปปิ้งสลีปปิ้ง
พันเฉียววันครับ
นั่นแหละค่ะ
อืม
พันเฉียววันครับ
มีอย่างทำอีกบอไม่อยากรู้เรื่องของคนอื่นดิเถอะ
อืม
จบข่าว
อ่าอ่า
เจ้าตั้งหมอยังไว้ตารางบ่ตอนนี้
เออเออเออ
ได้ไหมบอก
ตั้งจ้าหมอพันโลของเจนัท
มีคนดูมีคนดูอยู่
โอเคเอาก็เป็นเรื่องราว
สัมภาษณ์หลังไม้สัมภาษณ์หลังไม้สัมภาษณ์หลังไม้สัมภาษณ์
เป็นเรื่องราวของพี่เคซี่นะทุกคนนะฮะโอเคโอเค
รักหนูไหม
โอ้นี่นะ
ต่อตรง
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อน
อืมอืม
เขาบอกว่าอะไรนะ
เขาต้อง
รักเคซี่ไหมคะ
อืม
มีคนถาม
รู้สึกยังไงกับเคซี่คะ รู้สึกยังไงกับน้องเคซี่ของเรา
เอาตรงๆนะครับรู้สึกแบบว่า
ครับ
ส่วนตัวผมแล้วนี่คือใครดีมาผมก็รักหมดนะครับ
อืม
เอาถ้าเกิดดีกับเจ้า
เปิด ใจ
แล้วแต่พี่เคซี่นี่เอาพูดตรงเลยแกช่วยเหลือทุกอย่างผมมา
สองคนเลย
อืม
สำหรับผมแล้วก็
มีบุญคุณด้วยเนาะไม่บอก
ครับมีบุญคุณด้วยผมก็ไม่สามารถทิ้งใครได้ครับ
ใช่ไหม
ครับก็เลยอยู่แบบนี้ไปก่อน
ดีครับ
ครับผม
อนาคตก็ไม่รู้
สำหรับผมก็เอาใจมาวัดกันนะครับ
เธอไว้ หลายหลายคน
แต่เอาตรงๆว่า
มันเจ็บปวดเนี่ย
คือถามว่าผม ผมเนี่ยชอบผู้หญิงนะตรงๆ แต่จิตใจเขาก็มาแบบนี้เนาะ ก็ต้อง รักษาน้ำใจเขาเองก็ประมาณนั้นนะครับ เอาตรงๆแล้วผมไม่เคยหลอกลวงใครไม่เคยโกหกใคร
ก็คือตรงๆเนาะแบบแมนๆเรา
มีอะไร ตรงๆครับใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าคือเราอยู่ด้วยกันก็คือเพื่อน
ไม่เคยโกหกใคร ครับ ไม่ครับ แต่ทุกวันนี้ก็อยู่ด้วยกันเหมือนพี่เหมือนเพื่อนเหมือนน้องเหมือนครอบครัวเหมือนอะไร
ก็คือคนในครอบครัว
ครับผมทุกวันนี้ก็อยู่กันแบบนั้นครับผม
ห่วงใยกัน
ครับผม
อือฮึ
แล้วอีกอย่างหนึ่ง
ก็คือสอนกันได้บอกกันได้ทุกอย่าง
บางวันก็เป็นผัว
ครับผม
มาแล้ว
อีกอย่างหนึ่ง
ไม่นานเราต้องตรง
มันก็เป็นเมีย
คือผมไม่ค่อยดื้อเรื่องผู้หญิงก็เลย
กับสูตร
มา
อยู่เงียบๆไปเรื่อยๆ
เอาเขาไม่พอได้นี่
ให้พี่นัดแค่เจ้าอ่ะ
เอาข้าวมาให้ค่อยค่อยหิวข้าว
โอ้ป้อมเหมือนไงเลย
พี่เดือนกินข้าววะ
มันไม่ตะกูไม่ตะกูพามนะพาได้กินเก่งโอ้โห
โอ้มา
กินหลายอย่างที่อิ่มได้
ตักข้าวให้ครูพามก่อน
อ่ะ
ตักข้าวให้ครูพาม
กินหลายอย่างที่อิ่มได้
นี่ก็คือความรักนะพี่มาเนาะ
ครูพามกินขาหมูอร่อย
สุดยอด
ความรัก
ขอบพระคุณนะคะที่ต้อนรับพวกหนูนะคะขอบพระคุณทุก
เอามันไม่จะกลับไปเหรอ
ครับ
ท่านนะคะ
ครับ
บอละ
อืม
นี่ว่าจะกลับไปไม่ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังก็ปล่อย
สุดยอดสุดยอด
ยังครับ
เคซี่มาสักเดือนนึงก็ได้ได้
อืม
มีอิสระเสรี
คือไม่หรอก
ยอมไหมเจ้าอ่ะ
น้องเขาน่ะปล่อยเคซี่แต่เคซี่น่ะ
ใช่ อืม
ไม่ปล่อยเขา
เออแค่นั้นแหละแล้ว
อ่าไม่ปล่อย
แค่นั้น
3 วันก็ทุรนทุรายแล้ว
3 วัน
กบาล
3 วันก็จะเมื่อแต่บ้าน3 วันก็เปิดกล่อง
อืม
เราต้องไปดูแลเขาเป็นผู้หญิงต้องซักผ้ารีดผ้า
อืม อ
นั่น
อาหารการกินโน่นนู่นนั่นเขาแม่บ้านแม่เรือนนะคะวินัทค่ะ
ืม
แต่จะบอกให้นะว่าน้องเคซี่นะห่วงมาก
อืม อืม
มาแค่วันสองวันนะเขาจะกระวนกระวายแล้วจะกินข้าวยังไงจะอยู่ยัง
อืม
อืม
ไง
ใช่
จริงเขาเป็นห่วงจริงเขาจะบอกตลอดเวลาเลยว่าเฮ้ยแล้วผู้ชายหนูเขาจะกินข้าวเขาจะกินยังไงเขาจะอยู่ยังไงเขาจะนอนยังไงเขาเป็นห่วงตลอดเขาจะ
ดูแล มันลูกเลย
ครับผม
คิดถึงตลอด
มันก็ไม่ใช่บ้านเขาเนาะเราก็
อืม
ค่ะ
เป็นห่วงแต่เขาก็อยู่ได้
ผมก็สัมผัส
FC ดูหน้าอ้วน
ได้อยู่แต่ผมก็แกล้งพูดแบบ
อืม
หน้า
กวนๆไปเฉยๆ
อ
แต่สัมผัสได้อยู่ว่าเขาเป็น
ืม
ดูหน้าอ้วน
ห่วงครับ
ขาหมูอยู่ตรงหน้า ดูน้ำลายมัน
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
มีอะไรอีกไหมคะ โอเค
ขอฉีกินก่อนเอา
จะไม่จบไหม